ชีวิตท่านประธานใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เกษตรกรไฮโซนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกผักของเกษตรกรไฮโซนะครับ
โซหยังน้อ
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสวนของเกษตรกรไฮโซนี่ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกแทบจะปลูกด้วยกิ่งนะครับ ดูมะละกอนะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมของเราปลูกด้วยเมล็ดด้วยหัวหอมที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็มีปลูกด้วยเมล็ดด้วยนะครับ วันๆเราก็นะครับ วันๆเราก็จะอยู่กับสวนนะครับ เวลาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราก็มีงานทำนะครับ บางวันก็ได้มาดูบ้าง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง บางวันก็ชั่วโมงเดียว ถึงเวลาจะน้อยแต่ก็ทำได้เยอะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เป็นผักที่เราปลูกตอนกลางคืนนะครับ เป็นผักแพรวครับท่านพี่น้องครับ กะเพรานี่ครับ เราจะตัดยอดไปชำอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะขยายแปลงนะครับ แต่ต้นหอมของเกษตรกรไฮโซนี่ก็กำลังงามครับท่านผู้ชมครับ ดูครับนี่ครับมะละกอนะครับ ของเราก็กำลังงาม แต่ต้นนี้เป็นต้นตัวเมียครับ ท่านผู้ชม อันนี้ดีหน่อยนะครับ เป็นต้นสมบูรณ์เพศนะครับ ดอกมันก็จะประมาณนี้ครับท่านครับ เป็นดอกเหมือนที่ปลายเล็กๆ แล้วก็ตูดเหมือนกับคอขวดนะครับ ได้สมบูรณ์เพศหนึ่งต้นนะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกมา ต้นนี้ก็สมบูรณ์เพศนะครับ ต้นนี้เป็นตัวเมียนะครับ เขาจะดอกใหญ่นะครับ แต่ก็เอาได้นะครับ เพราะเรามีกิจการขายเองครับ อันนี้เพิ่งปลูกตอนกลางคืนนะครับกะเพราเราเพิ่มไปทุกวันครับสะระแหน่วันก่อนมันก็งามอยู่ครับ แต่วันนี้เราขยายพันธุ์ชำออกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะต้องลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่ พาท่านผู้ชมไปดู ผักของเรานะครับ ว่า จะงามขนาดไหนครับ บ่อนี้ก็ปิงเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นการปลูกด้วยโฟมนะครับ นี่ครับ ปลูกด้วยโฟมที่ เราลอยน้ำไว้นะครับ แล้วก็ปักหลักไว้นะครับ ตรงนี้นะครับกำลังงามนะครับนี่ ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ผักกระแยงนะครับ เพราะว่าน้ำ ลดเราก็ยกไปบ่ออื่นได้นะครับ คือ ตัวนั้นก็ เป็นโฟมลอยน้ำนะครับเมื่อวานมันก็งามอยู่แต่เราตัด กิ่งออกไปขยายมีสะระแหน่และก็ มีผักแพรวนะครับเรามาทดลองในน้ำแล้วนะครับตอนนี้คือ เพื่อที่จะไม่ต้องการรดน้ำเยอะนะครับ นี่ครับ ชีวิตง่ายๆนะครับ ปลูกผักกินก่อนนะครับถ้ากินได้เสร็จเราค่อยเอาไปขายนะครับท่านผู้ชม ผักกระแยงเรากำลังขึ้นมานะครับ วิธีรดน้ำก็ง่ายครับท่านผู้ชมนี่ รดอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าอยากรดนะครับ แต่ไม่รดมันก็อยู่ได้นะครับเพราะว่ามันชุ่มตลอดนะครับ เห็นนะครับง่ายนะครับ ทำให้มันง่ายๆครับ ชีวิต ไฮโซเกษตรกรไฮโซครับ ไฮโซแบบเซโซเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ดูพริกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก่อนนะครับว่า นี่ครับ กำลังงามนะครับเพราะว่าเราขยายพันธุ์อยู่เรื่อยนะครับมันก็แตก วิธีการ ตัด บ่อยๆจะทำให้หน่อใหญ่นะครับ นะครับ อีกแปลงหนึ่งก็เป็นโฟมขาดๆเก่าๆนะครับนี่ วันนี้แดดถ้าจะออกนะครับฝนตกยำเละมาหลายวันแล้ว นี่ครับ นี่ครับ หลายคนอาจจะ สงสัยว่า ตรงนี้คือถังอะไรนะครับ ตรงนี้ครับคือถังขี้วัวนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปลดพืชพันธุ์ของเราครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแบบปุ๋ยที่เขาใช้กันนะครับ เราใช้ขี้วัวล้วนๆนะครับ ผมมีวัวอยู่2ตัว ต่อไปเราก็จะทำแก๊สใช้เองนะครับ นี่ครับ สวนเกษตรกรไฮโซ พริกขี้หนูไม่ต้องปลูก ขึ้นมาเองครับนี่ ขนุนนี่ปลูกมานานแล้วครับ ขนุนนี่ก็ได้ขายลูกแล้ว สวนกล้วย ปลูกแบบไม่รู้เรื่องอะไร แต่ก็ขายได้ตังค์เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเดินดูสวนต่อนะ อีกนิดหนึ่งนะครับ นี่คือผักชีฝรั่งที่เราซื้อมากินแล้วเราก็เอามาชำ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ข้างบ่อปลาพื้นที่น้อยๆ แต่เราก็สามารถทำแปลงผักได้เยอะนะครับ ปลูกรวมกันกับต้นไม้ใหญ่ได้สบายได้แบบชิวๆครับท่านผู้ชม มาฝั่งนี้บ้าง ต้นกล้วยฝั่งนี้ครับ